เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบ๊บบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank ใน สามสิบหก ดาวนะครับกับ ไอ ดี รองนะ วันนี้เนี่ยมาเล่น Jinna นะครับ โดยวันนี้ผมจะเล่นเซตที่แบบว่า เซตเทพแต่คนไม่เล่นกันนะครับผมนั่นก็คือเซตดาบดูดเลือดแล้วก็คาถาดูดเลือดนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูแล้วกัน เอาตัดเลือดมาก่อนเลย แล้วก็เป็นคาถาดูดเลือดแล้วก็เป็น The Beast นี่ แล้วก็เป็นเจาะเวทแล้วก็เป็นเดเดมนะครับผม ส่วนพลังแฝงเนี่ยเอาเป็นพลังแฝงโล่มานะครับ แล้วก็เป็นพลังแฝงรองก็คือเวลา assist ได้เลือดกลับมาด้วยนะครับผม ก็เซตนี้เนี่ย skill เราเนี่ย คือ Jinna เซตเนี่ยมันจะแบบอยู่ในวง fight ได้นานมากๆนะครับ เพราะว่ามัน มันดูดเลือดได้แบบโคตรโหดนะครับผมเพราะว่าดาบดูดเลือดเนี่ยมันมีผลกับ skill แล้วนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับตีธรรมดานะ คือเรากด skill เนี่ยมันก็ดูดเลือดให้นะครับสำหรับดาบ The Beast นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราหลบแบบชั้นเซียนดาซี่โดนชิ่งไปดาซี่ก็เจ็บอยู่นะ ดาซี่นี่ก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกันนะครับ Jinna ก็พอๆกันนะครับผม เดี๋ยวเราดูตอนเลเวลสี่นะ Jinna มันจะกินตอนเลเวลสี่นะครับเฮ้ย มันมาเวทแดงว่ะเพื่อน โอ้โหบาดัมฟิกยกแบบหล่อเท่ใส่อากาศไปหนึ่งที ยังไงไล่ต่อเปล่า คีล่าไล่ โอ้ไม่ได้แล้วครับผมว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้นี่ถ้าบาดัมยกนี่มีคนตายนะผมบอกเลยยกโดน เลเวลสี่แล้วมา ยังไงยังไงเดินมา ผมรออันนี่นี่นี่ เฮ้ยไอ้บาดัมมันไปยกดาซี่ เราเข้าให้เพื่อน มานี่ไงลูกประคำ เอาดิ หนึ่งศพมาแล้วจาก Jinna ครับผม แต่เกมนี้ต้องเอาตัดเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีทั้งออร่านะครับมีทาชินะครับแล้วก็มี อันเลนนะไอ้พวกนี้ดูดเลือดเยอะนะครับ ล่อไหมล่อไหมอันเลน หลังๆเนี่ยเราสามารถใช้ลูกประคำกด ulti ได้แบบบ่อยมากนะครับผม ดูดเลือดโหด โจ๊กเกอร์โดนฆ่าคาป้อมเลยวะ อืมไปช่วยด้านล่างก่อนนะครับเดี๋ยวมังกรเซนติเนลจะเกิดด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดน้อยเลือดน้อย บาดัมยกไม่โดนว่ะเราเข้าโอ้มัน flicker แล้วไงแล้วยังไง ก็คนมันจะเอาอะครับเลือดเด้งมานิดนึง บาดัมบอกว่าแอคแท็กใช่แล้วบาดัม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  ผมไม่รอด บาดัมมึงจะ skill ว่าวตลอดไม่ได้ skill ว่าวเก่งเหลือเกินโอ้ไม่งั้นผมรอดนะเอาจริงๆ เสียดาย เดี๋ยวผมต้องรีบให้ได้ออกตัดเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้น team fight เราแพ้นะถ้าเราไม่ออกตัดเลือดมาก่อนนะครับ อืม อ๋อดาซี่ดาซี่ อาจี ulti เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเอ้ยเทลเทลด้านหลังเทลด้านหลัง เทลด้านหลังเทลด้านหลังอยู่มาพี่กิจเข้า แตกไปหนึ่งได้ตัดเลือดแล้วโอเค เดี๋ยวผมต้องเพ่นก่อนโอโร่มันจะลงมันจะลงเราอะ โอเคผมยังรอดอยู่นะครับ ตอนนี้เราฆ่าสามตายหนึ่ง assist ห้านะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นคาถาดูดเลือดก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มดูดเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆหลังๆเนี่ยบอกเลยว่ากด ulti เข้าไปในวง fight เนี่ยเลือดกลับมาเต็มนะครับ เพราะว่าดูดเลือดโหดมากเซตนี้ไปลองดูกันได้นะครับผมสำหรับคนที่อยากลองเล่น Jinna นะครับ กลับบ้านก่อนนะ มันจะบวกไหมไม่บวกนะ โอเค เทลล่าง เทลล่างทาชิล่าง ดาซี่ล่างอีก เราเข้าก่อนเลยเพื่อนลูกประคำดาซี่ดาซี่ก่อนหนึ่งศพยังไง บาดับอีกแล้วเองจะ skill ว่าวตลอดไม่ได้เพื่อน โอ้ย ผมจะตายเหมือนกัน เดี๋ยว เรากดท่าหนึ่งต่อต่อไปก่อนเลยครับ ท่าหนึ่งเอาจริงนี่ไกลมากนะ โอเค เราได้มาสี่แล้ว ผมใกล้จะได้เป็นคาถาคาถาดูดเลือดแล้วนะ ผมเข้าได้นะผมเข้าได้นะ เฮ้ย บาดัมเกือบตายนะเมื่อกี้เนี่ย เดินมาไหมเดินมาไหม ถ้าเทลเดินมาทางนี้ผมวิ่งใส่เลยนะ โอ้โหทา ทาจีเดินมานี่ไม่เอาอ่ะไม่คุ้มครับผมเปิด ulti ไปมันก็กด ulti หนีแล้วได้นะครับไม่คุ้ม มังกรเซนติเนลจะเกิดนะ ไปเพื่อนไปไปไป บาดัมอย่าพลาดนะรอบนี้นะครับ ไม่เอาแล้วนะเฮ้ยมันอยู่เทลอยู่นู่น เอามังกรมังกรมังกร โอ้โหด้านบนเราตายคู่เลยว่ะ โอ้โห เอ้ยฝังโดนเทล ลุยดิครับ ลุย โอ้โหไม่ไหวว่ะมันมีเพื่อนซ้อนว่ะเพื่อน <laughs> เลือดเรายังเต็มอยู่ใจเย็นใจเย็น บาดัมบาดัม ใจเย็นบาดัมใจเย็น ไม่ได้ไม่ได้ป้อมกลางเราจะแหกนะครับ ป้อมบนเราแหกแล้วโอ้โห คือด้านบนเรามันเป็นมันเป็นมาหลอดเลนไง และมาหลอดเลนสู้ อันเลนมันยากนะครับ ulti อีกหนึ่งวิ ulti มาอืม มาดิเอาโรเราดูดเลือดอยู่เราดูดเลือดนิดนิดหน่อยหน่อย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้คาถาดูดเลือดจริงนะโอ้โหโคตรเจ็บเลยว่ะดูดเลือดไป มาดิคีล่า ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้โหตายว่ะคีล่า งานหยาบครับโจ๊กเกอร์เราก็ตายบาดัมเราก็ตายเออ หาตังเอาคาถาดูดเลือดครับ มา ได้คาถาดูดเลือดมาแล้วนะครับผมต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบ The Beast นะครับ คือตอนนี้เนี่ยก็เริ่มดูดเลือดแรงขึ้นแล้วนะเวลาเราเปิดอันติวิ่งเข้าไปเนี่ยเลือดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดเยอะมากนะครับ เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะเอา Abyssal Dragon ใช่ไหมเพื่อน บาดัมไป บาดัมไม่ทันว่ะ ไม่ทันไม่ทันเพื่อนไม่ทันบาดัมกลับมาบาดัมไปงัดอะไรตรงนั้นนี่งัดลมเฉยเลยโอ้เอามาดิ ดูดเลือดสู้ดูดเลือดสู้แต่อยู่ไม่ได้แล้วเพื่อน นี่เห็นโอ้โหโอ้โหดูดเลือด เกือบตายครับ โอ้โห คือ จะชนะยังไงวะเนี่ยเพื่อน โอ้โหมาหลอด อืม เนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าผมปล่อยท่าหนึ่งไปอ่ะมันก็ดูดเลือดประมาณแบบ รวมๆแล้วประมาณสี่ห้าร้อยเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอันเลนสู้เปล่าเราดูดอ่ะมาดิเราดูดเลือดปุ๊บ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 เออดูเห็นไหม เวลาผมเปิดอันติเนี่ยดูตรงตัวผมไว้ดีๆนะเลือดผมแม่งเด้งอย่างโหด เรากดท่าหนึ่งดูดเลือดไป เห็นไหมดูดเลือดกลับมา บาดัมยกโดนสักทีเออ อีกห้าวิอันติมาเพื่อน ลุยลุยลุย มันตายสามมันตายสามลุย เออโอเคสวยอยู่ครับ มาเดี๋ยวผมใกล้จะได้ดาบเดอะบีแล้วอีกนิดเดียวเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะรู้นะครับว่า Jinna สายนี้มันแซบนะครับ <laughs> ป้อมบนนี่คือฝั่งตรงข้ามป้อมยังไม่แตกสักป้อม เอาป้อมสักป้อมเดี๋ยวเพื่อนเร็วๆอันเลนมาอันเลนมายังเอาดาบดูดเลือดมาพอดีก็มาดิครับเรามีดาบดูดเลือดกับคาถาดูดเลือดนะครับ โอ้โหเอาดิ เมื่อกี้อะไรมันมีความมั่นใจขนาดนั้นว่ามันจะฆ่าผมได้ เลือดผมครึ่งหลอดปล่อยท่าหนึ่งไปดูดเลือดกลับมา นี่เห็นไหม เลือดดูจังโหด ทาจีมาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไม่ได้ครับผมไม่มีอันติผมอยู่ไม่ได้ มาผมว่าเดี๋ยวผมจะไปโชว์ประสิทธิภาพการดูดเลือดกับคลิปด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะอันติกองนี้เลยแล้วดูเลือดที่เด้งมา โอ้โห เลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิม ไม่ต้องกลับบ้านกันเลยเพื่อน
My cosmic
เอาป้อมล่างนะเพื่อนมา โอเคเลือดเต็มแล้วนะครับ ผมว่าออกเป็นไออาร์ติกออฟดีกว่านะครับผม เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ ตัวโถมเยอะนะครับ ทาจิทาจิ เอาไม่ได้ว่ะเพื่อน บาดัมบาดัม บาดัมยังไง บาดัมงัดแล้ว ฝังแล้ว เขาให้เขาให้เขาให้เราดูดเลือดสู้เราดูดเลือดสู้ดูดูดูโอ้โหเลือดยังเต็มแต่มานาเราไม่มีเรากลับโดนล็อกโอ้ผมว่าผมตายว่ะดูดเลือดกลับมา เอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ ชนะเฉย และเลือดผมยังยังอยู่ครึ่งหลอด ได้ยังไงวะเนี่ย คือต้องบอกนะครับว่าออกเซตเนี้ยทุก skill ของเราที่เรากดใช้ไปอ่ะมันมันดูดเลือดหมดเลยนะครับ มันดูดเลือดแบบโหดเลยอ่ะ อันเลนลงหัวแล้ว วิ่งไปดูดเลือดใส่อันเลนหนึ่งศพเอาดิ ชนะเฉยว่ะ ดาซี่จะเกิด เราไป ตีบ้านเราเลือดเต็มแล้วเพื่อน <laughs> นี่กดแช่ ก็ ต้องบอกนะครับว่าเซตนี้เนี่ยมันเป็นเซตที่แบบว่า มันจะเก่งมากเลยถ้าแบบว่าเรามี ulti นะเพราะว่าเรากด ulti วิ่งเข้าไปเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเลือดเต็มตลอดแน่ๆนะครับ คือมันดูดเลือดแรงมากนะมันดูด มันดูดน่าจะประมาณสี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ เอ็ม วี พี damage ยี่สิบเก้าจุดห้า นะเซตนี้นะครับผม เห็นเงียบๆอย่างนี้ damage ก็เยอะนะครับ สิบสี่จุดห้า คะแนนนะเซตนี้นะครับผมไปลองดูกันได้นะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ